เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม RetryGod อีกแล้วนั่นเอง วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดแบบ original นะครับผมไม่มีอะไรเลยเห็นไหมวันนี้เราอยู่กับ ไปนะครับผม เราเคยเจอกันในคลิป Free Fire แล้วนะครับ มันขุดเลยไม่รอช้า โอเคครับ เราก็แบบคลาสสิกเลยนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้มาครับโต๊ะครับ แล้วก็แบบเป็นการเริ่มต้นทุกอย่าง เอ้า แล้วพี่อุตส่าห์ craft โต๊ะ craft มา
เพื่ออะไรถามจริง
เดี๋ยวสำรวจไปเรื่อยๆก่อนแล้วกัน แล้วดู biome ที่เราเกิดมาดิ
ไปเราเกิดไบโอมันเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้
เป็น biome
มันจะมี Ocean Monument กับ Ocean Debris ป่ะ
ใช่ ประมาณนั้นแหละ คุณขุดหินกันก่อนเพื่อทำ pickaxe หินนะครับเพื่อความรวดเร็ว
เอาพี่อันหินไปชิวๆเอาไปกาก
โอเค เยี่ยม
ใช่แล้วผมก็จะตัดไม้
biome พื้นหินแบบนี้น่าจะมีพวกฐาน
เหล็กถ่านเยอะ
ตามพื้นน่ะ โอ้ยไงเจอเหล็กละ โคตรไวเลย ไปหมดเลย
ป้าดีรออะไร
ตายซะ
ตามผมมาครับคุณพี่
ครับผม เป็นไง
โอ้ย โดดน้ำสิครับรออะไร
ไปเลย ว้าว และแล้วการผจญภัยก็ได้เริ่มต้นขึ้น
เฮ้ยแซล มอน
อุ้ย เจอต้นไม้ใหญ่มาก
ตายสิครับรออะไร
แต่พี่ไม่เปลี่ยนหรอก วันนี้ผมไม่ค่อยสบายเลยครับ
เฮ้ยคุณทำ
อุ้ย เอาไหม เอาไหม อยากได้เหรอ เออ
ใจ
อาละวาดแล้วอาละวาดแล้ว ผมอาละวาดแล้ว
พี่ ตายคุณจิ๊บ
เขาทำร้ายผมแบบ
แล้วคุณจะได้เกาะ
โอเค เราต้องไปตามหาวันพีซนะครับ ไปทีละเกาะทีละเกาะเลย
พี่
เราจะทำ อ๋อ นี่ไงครับ ใช่ละ เตาก่อน
พีละกันจะทำอะไรครับคุณพีละกัน
เผาเนื้อกินด่วนๆ
พี่
เราจะใช้ที่นี่เป็นที่ชั่วคราว
อย่าเพิ่งนะพี่พีอย่าเพิ่งขุดแป๊บนึง แป๊บนึงพี่แป๊บนึง
ดีแล้วพี่เก็บของเก็บของเก็บกล่องไว้อยู่
เอาของผมเอาของฟ้าไป
เอ้า กดผิด คุณเลย ไอเวนเอ้ย
พี่พีมาฟ้ามา ยังไม่ให้เก็บของพี่พีเลย ว้ามาพี่พี
พอมาแล้ว
ของ
ไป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 
เนี่ยลงเลย ก้นรั่วเลย
อุดด้วยอุดด้วย แม่งเอ้ย อู้แล้วของไม่หายไปเกือบ 10% เพราะโดนระเบิด
เก็บของกัน เก็บของไว้ในนี้ก่อนไหม
โอ้ย โอ้โหไม่ต้องอยู่แล้วถ้าจะขนาดเนี้ย <laughs> ไปเถอะไปพี่ว่า <laughs> ไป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  เอ้ยโลกมันอยู่ยากจริงๆ ไปเองได้เอาเนื้อในมาใช่ไหม
อีเฟอร์
โอ้แมน
ซอมบี้อีกสองตัว
วิ่งวิ่งอย่าเพิ่งคิดชีวิตเราต้องวิ่งจนกว่าจะเช้าเลยแหละ ขออย่าเจอพี่ตั้นก็พอ เฮ้ยเองจะต่อขึ้นไปจริงดิเอาด้วยโอ้ยแล้วเอาไม้ต่อขึ้นทำไมวะเนี่ย โอ้ย จะตายว้า
ว้าผมว้าผม
ตัวแตกเลยเดี๋ยว
ว้ามาผมพี่ว้ามาผม ขอพี่ให้หมด
ไอ้พวกชั่วเอ้ย
เก็บทันเอ้ยมันตีได้ไงวะ ว่ายน้ำหนีก่อน ไอ้ดาวมาพี่ไอ้ดาวอะ
โอ้ตายซะตายซะ โอเคตายหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย
เจอเหล็กแล้ว
ดาวเน็ต พี่คราฟดาบอะไรไว้ก่อนดีกว่า เออ เช้าแล้วดีแล้วไปต่อนะ
ไป
โอเค ลุย
Let's go ตาม ผมมาพี่
โอเคเราจะไม่ย่อท้อ
เน้น พี่
ว่า Oh man
Oh man.
โอ้ยพี่ตกหลุมโอ้ยโอ้ย ไป
Oh man.
ตามมาไปพี่
โอเคมาแล้วมาแล้ว เก็บของด้วยเลย
ผมเผลอกดย่ออะตอนมันจะระเบิดอะ
<laughs> ไปย่อให้มันคิดว่ามันจะเป็นเพื่อนด้วยตามอยู่ตามอยู่
เราจะสร้างว่า
เราต้องหาทำเลดีๆสร้างอย่างน้อยก็เป็นที่ที่มัน โล่งๆ
นี่ไง เนี่ย ได้ปะตรงเนี้ย
อันนี้คือดีแล้วใช่ไหม
ใช่โล่ง
เออว่ะดีเลยอันนี้ดีเลยถึงไม่ต้องเน้นสวยหรอกไม่งั้นมันจะช้าเกินมาสร้างเลยสร้างเลย
เอาเป็นไม้โอ๊กนะ
โอเคโอเคโอเคพี่มีไม้อยู่นิดนึงเดี๋ยวพี่ช่วยสร้าง
ผมออกแบบไว้แล้วพี่พี
ไหนไหนไหนขอให้โค้ชเก่งโชว์หน่อยครับ
งั้นพี่พีไปตัดไม้มาให้ผม
โอเคโอเค
เดี๋ยวผมสร้างไง
ตัดไม้แล้วก็ฆ่าสัตว์ให้เลย
ไม้มาไม้มา ไม้มาไม้มา
พี่ช่วยฆ่าสัตว์แล้วก็ตัดไม้เหรอ
จะทำแบบบ้านสูงๆกัน monster
เออดีเลยสร้างเป็นบ้านพวกบ้านที่มันมี
ใต้ถุน
ใต้ถุนเออใช่ คือขออภัยด้วยนะครับใน ของน้องไปเนี่ยเขา <laughs> ดูโปเกมอนอยู่นะครับ ก็เลยจะมีเสียงแทรกนิดนึงแต่ไม่ใช่เสียงของเรานะ อย่า ใช่ใช่ อุ้ยต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากดีเลย เฮ้ย โอ้ โหดีมากดีมากดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันน่าจะใหญ่ อันนี้ไม้
ได้ป่ะพี่พีวันนี้
ก็ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
Thank you
เอ้าไม่มีถ่าน
พี่ทำหลังคาบ้านมันปะ
เป็นเดี๋ยวพี่ทำให้แล้วกันเองทำอะไรให้เสร็จก่อนทำให้มันโล้นก่อนก็ได้ โอเคได้ โอ้ตอนนี้หิวมากเลยเดี๋ยว ทำอาหารก่อนแป๊บนึง ต้องมีถ่านด้วยนะครับ แป๊บนึง มันจะได้ไวๆนะครับ เนื้อโอ้เราเอาไปเผาแทนทำไมวะเนี่ย ครึ่งหนึ่ง น่าจะพอนะเพราะถ่านเป็นเชื้อไฟที่ดีที่สุด
ต้อง ไปหาทรายมาใช่
อ๋อทำกระจกใช่ไหม
ใช่
โอเคจัดไป
จะมืดแล้ว
เออจะมืดแล้วเดี๋ยวนะ อุ้ยลืมไป พี่มีไอ้ทรายอยู่2อันเอ้ยไม่ใช่พี่มี ขนแกะเต็มไปเลย นี่ขนแกะกี่อันอะ ฮัลโหล
มีสีดำไหมมีอยู่อันเดียว
โอเคเดี๋ยวพี่ครับเตียงให้แล้วกัน
สีดำ พี่ ไปวางนั้นก่อน
ไปนอนก่อนดีกว่า พรุ่งนี้เช้าทำใหม่
ใช่ อะไรวะน่าไม่ได้
กดย้ำเลย กดย้ำเลย
นอนได้แล้วบอก
โอเคนอนแล้วล่ะ
โอเคนะ ผมว่า
ฮะ
ควรตัดตรงนี้ออกพี่พิวควรตัดตรงนี้ออกไหมเนี่ย ควรไหม
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
เอา
พี่ไม่ว่างไงพี่ก็ต้องไปหาซ้ายให้เองเนี่ย
โอเค
เฮ้ยตรงนี้มันอารยธรรมเก่า ที่เราเพิ่งผ่านมานะครับ กับความยากลำบากทั้งหมดนี้นะครับผม จะเจออะไรคือเหลืองๆแล้ว โอ้ในที่สุด
อะไรพี่
ก็เจอทราย
เยอะไหม อ่ะพี่
ทำเลยก็ได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยนี่มันมหาทรายแต่ถ้าเป็นไอ้มันเยอะกว่านี้ก็คงเป็นพวกทะเลทรายแล้วนะครับ น่าเสียดายจริง
ถ้าคนหนีวะไอ้โง่ เฮ้ยเราควร เพิ่มไหมนะ ว่าเรามี3 เตียง
เพื่อ
ไม่รู้
คือแบบถ้ามีแขกรับเชิญเพิ่มขึ้นก็
ก็ตอนนั้นไง
จะเป็นจะแบบจะได้มีเตียงนอนใช่ไหม
ใช่
แต่ไม่น่ามีหรอก อุ้ยได้ทรายมาเยอะมากครับ64อันกับอีก3อัน
จะมาเป็นแขกรับเชิญให้เราอ่ะ อยู่ไหม
ก็ดีนะเพราะคิวมันก็เล่น Minecraft เหมือนกันนะครับ คิวก็คือคนที่นะครับเล่นแมปกับเรา2คนในตอนนั้นนะครับ ขึ้นหน้าให้ ได้ทรายแล้วนะ
ช่องเก่าเขาก็เคยเล่นกับคุณไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ไงนี่มาเอานี่คิวไม่ใช่คิวไป อยู่หน้าบ้านเนี่ย
เป็นไงบ้างพี่พี
อะไร
บ้าน
ดีเลยดีเลยดีเลย เอาให้อยู่ได้ก็พอแล้วจริงๆตอนนี้สำหรับตอนนี้
สวยนะ
มายืน เอาละครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเป็นเวลานานมากในการทำคลิปครั้งนี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับมีแน่นอน EP หน้านะครับใช่ไหมคุณไป
ใช่งั้นเราไลฟ์สดแทนไหมคุณพี่
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันนะน่าสนใจดีเอาละครับบ๊ายบายเจอกัน